ครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนสร้างรั้วสายฟ้าครับสำหรับท่านที่เดินผ่าน
ผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
ไม่ใช่โอ้โหหมดยุคไปตั้งนานแล้วกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับผมจะมาสอนสร้างชากังราวนะครับเอ้ย
เฉาก๊วยชากังราว
ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนสร้างรั้วสายฟ้านั่นเองนะครับเป็นรั้วที่เอาไว้กันพวกซอมบี้อะไรพวกนี้นะครับหรือกันคนต่างๆเอ้ยมันกันซอมบี้ไม่ได้นี่หว่าไว้กันพวกเพื่อนๆเราเนี่ยแหละครับที่มันจะมาขโมยของในบ้านอะไรพวกนี้นะฮะมันก็เอาไว้กันได้นะครับผมโดนทีนี่ก็ไปคุยกับรากมะม่วงเลยนะครับโอเคครับผมก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับก็ช่วยกันกระทืบไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคก็ไปดูวิธีการสร้างกันเลยครับไปอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องมีนะครับก็มี command block แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้นะครับอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็บล็อกหินนะครับผมแล้วก็ใยแมงมุมแล้วก็ รั้วนะครับผมก็จะมีทั้งหมด5อย่างเลยนะครับก็ใช้แค่นี้เองนะฮะโอเคอย่างแรกเราก็มาทำรั้วกันก่อนนะครับผมเราจะทำแบบ mass mass เลยนะครับเอาไว้ตั้งร้านขายชากังราวนะฮะเราจะเอาประมาณความกว้างเท่าไหร่ดีเอาประมาณสัก4ช่องแล้วกันนะครับนี่ประมาณ4ช่องนะครับผม โอเคอย่างแรกเราก็วางรั้วไปเลยนะครับนี่วางไว้ตรงกลางอย่างนี้ โอเควางตามนี้เลยครับผมตรงนี้ก็สูงขึ้นมานิดนึง โอเค สูงให้มันสูงๆหน่อยสูงๆหน่อยแล้วก็วางรั้วไปอีก เอ้ยวางตรงนี้ไม่ได้ให้มันสูงอีกบล็อกหนึ่งนะครับลืมไปเกือบลืมนะฮะ วางให้มันอีกบล็อกหนึ่งนะสูงขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งครับแล้วก็วางเป็นบล็อกบนนะครับผม วางมาอึ๊บอึ๊บ อึ๊บนี่ครับก็จะได้รั้วแล้วนะครับอันนี้คือรั้วเอาไว้กันร้านชากังราวนะ โอเคนะครับแล้วเราก็มาวางก๊อกน้ำ <laughs> ก๊อกน้ำนะครับผมแล้วก็ใช้ใยแมงมุมนะครับวางไปนะครับนี่มันก็จะได้สวิตช์เปิดปิดแล้วนะครับพอเรามาโดนนะครับวงจรก็จะทำงานนั่นเองนะครับนี่เสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับ อันนี้คือรั้ว <laughs> นี่คือรั้วของเราแล้วนะครับอยากจะเอายาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับเดี๋ยวเอาแค่4บล็อกพอนะฮะ แล้วเราก็มาวาง command นะครับผมวางไว้ตรงนี้เลยเนี่ยให้มันตรงกับก๊อกน้ำนะครับเนี่ย มันจะได้วงจรจาก command แล้วไหลผ่านไปตรงนี้พอเหยียบปั้งเรียบร้อยสายฟ้าฟาดโอ้โหไปคุยกับรากมะม่วงโอเคนะครับผมต่อไปนะครับเราก็มาเขียนคำสั่งกันเลยนะครับท่านผู้ชมก็เขียนตามผมไปเลยนะครับผม execute นี่เขียนแบบรวดเร็วแล้วก็ @e @e ครับแล้วก็วงเล็บสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ type เท่ากับ player ปั๊บแล้วก็วงเล็บปิดเลยฮะ แล้วก็หนอน3ตัวครับผม3ตัวโอเคแล้วก็ summon ครับผม summon lightning g h แล้วก็ขีดล่างครับผม BOLT โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยครับผม เสร็จแล้ว ง่ายปะโคตรง่ายเลยเห็นปะโอ้โห ง่ายมากรั้วสายฟ้าโป้งนี่ สายฟ้าแบบผ่าลงมากลางหัวกลางกระบาลนะครับ ดูอีกทีหนึ่งโป้ง นี่ครับ แต่รั้วมันก็ไม่ค่อยที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โล่งๆอะไรประมาณนี้นะฮะ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะแรงจริงหรือเปล่านะครับ ผมบอกได้เลยว่าแม่งแรงมากๆนะฮะ โอเคนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะไปคุยกับรากมะม่วงในทีเดียวหรือเปล่า ก่อนอื่นเราปิดตรงนี้ก่อนเพื่อความเนียน อ่าฮ่าปิดไปสักนิดนึงเพื่อความเนียนอะไรเงี้ย ปั๊บ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอ้โห อีกข้างหนึ่งมันต้องเท่าๆกัน ปิดแค่ตรงนี้พอ โอ้โห อีกข้างหนึ่งมันต้องเท่าๆกัน โอ้โห อีกข้างหนึ่งมันต้องเท่าๆกัน เนียน <laughs> โอเคครับ เรามาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ปั๊บ โอ้โห ไปคุยกับรากมะม่วงหรือยัง เอายังหยอกหยอกนี่ครับ ลดไปแค่2หลอด ก็ถือก็ไม่ค่อยแรงนะครับ เอาไว้แบบตอดๆอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันก็สามารถฆ่าได้นะเนี่ย มันฆ่าผมได้เลยนะ แต่ว่าเลือดมันก็จะรีอยู่เรื่อยๆ แม่งเอ้ย มันจะตายไหมวันเนี้ย ปั๊บ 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 บางทีมันก็ไม่ค่อยมี damage นะครับ บางทีมันก็ bug อะ damage มันก็จะ bug ไม่น่าเล่นเยอะเลย แม่งตายเลยเนี่ย โอ้โห จริงๆแล้วรั้วอันนี้นะครับทำมาจากค้อนโยเนียนะครับผม ค้อนของเทพเจ้าสายฟ้าทออ่ะ พอเราไปโดนค้อนโยเนียปั๊บเนี่ย เห็นปะ สายฟ้าก็ กระแทกเข้าบนกะโหลก กะโหลกนี่ถึงกับร้าวเลยเนี่ยทำให้แขนผมขาดเลยดู เหลือได้แขนขวานะแขนซ้าย <laughs> ด้วน หยอกหยอกหยอกเห็นปะแขนซ้ายไม่มีเนี่ยดูดิ เหลือแต่แขนขวาเนี่ย <laughs> โอ้โห โอเค พอแค่นี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ โอเคครับรั้วสายฟ้านี้ก็ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ลดไปประมาณ2หลอดนะฮะ ก็พอแค่ตอดๆได้นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับไปคุยกับรากมะม่วงในทีเดียวนะฮะ โอเคครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไปพร้อมกับชากังลาวด้วยละกันนะฮะ
เฉาก๊วยชากังราว
โอเค เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย